สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับท็อปอีสานสตูดิโอเช่นเคยนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมบ่าวทอผ้าพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ ผมพี่น้องครับ งัวบราห์มันนะครับ ผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของงัวกันเลยนะครับ ผมพี่น้อง เป็นนะครับอ้ายนี่ตัวนี้สิขายบ่ครับด้วยจังไดนี่
ขายเนี้ย
ขายเนาะครับเนาะ บราห์มัน
มามันมาเนี่ยมัน2 เดือน
มัน2 เดือนเนาะครับเนาะ
ผสมโคมตัว
โคมโต ของหยังครับผสม
ห่วย โคพันธุ์ใหญ่เลยแดงงาม
แม่นบ่ โอ้ใหญ่เลยนะครับเนาะ
นะ
นี่นะครับ ผมพี่น้องครับ อันนี้ม่านจะบอกครับนี่
มาใน2 เดือน
2 เดือนเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดเรียบร้อย
ผสมตัวโคมตัวเอา
โอ้ผสมโตเนาะครับเนาะนี่นะครับพี่น้องครับ
พอพันธุ์งามนะพอพันธุ์ไง
สวยงามนะครับ ตัวใหญ่แห้งนะครับ ผม เบื้องแนวพี่น้องเลยนะ ผู้ใดสนใจ หรือชื่นชอบนะครับ ผมพี่น้อง
ลูกมันขายไปแล้วลูกมัน
ลูกขายไปแล้วเนาะครับเนาะ
ขายไป90,000
ลูกขาย90,000นะครับ พี่น้องครับตัวนี้นะครับ ผม
7 เดือน
บามัน จักเดือนกับลูกมันขาย 90,000
7 เดือน 7 เดือน
โอ้7 เดือนขาย90,000นะครับ ผมพี่น้อง
เหลือแต่แม่มัน
ขายไปทางไหนเนาะ90,000นี่
ขายไปขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับเนาะ นี่นะครับ ผมพี่น้องแข้งขาดีนะครับ ผม หนังหนาเนาะหนังมันเนาะ สีงามนะครับ ผม อันนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
60,000
60,000เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
60,000ราคาต่อรองได้นะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ต้องให้มันนิ่งๆให้มันยืนนิ่งๆมันตัวนะ
ให้ลูกงามงัวตัวนี้ให้ลูกงามเลย งัว หูงัวบด
นี่ครับ ผมพี่น้อง ราคา60,000พ่อสื่อได้พี่น้องเด้อนี่ครับนี่
มาอีก2 เดือนแล้ว
ครับทอง2 เดือนนะครับ ผม ได้สนใจกะโทรมาสอบถามได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะให้ถ่ายคลิปนะครับ ผมพี่น้อง นี่นะครับ
60,000ต่อรองได้
ราคา60,000ต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ม่าน2 เดือนเลยครบโตนะ
ครับ มัน2 เดือนโคมโต โอ้พี่ขนาดเนาะ
พอพัน บอกมันลงเลยนะมันย้อนอยู่พอ
ตัวใหญ่หลายนะครับ พี่น้องครับตัวจริงตัวใหญ่ขนาดนะครับ ผม ในรูปกับ พี่น้องเบิ่งกับจิบปันใดนะครับ ผมตัวจริงนี่ใหญ่แห้งนะครับ
ลูกสองพันแล้วลูกสามในท้อง
2,000เนาะ
สามในท้อง
3ในท้องนะครับ ผม2 เดือนนะครับ ขายในราคา60,000นะครับ ผมราคาต่อรองได้เพิ่นว่านะครับ นี่นะครับ งัวหูนะครับงัวตัวนี้นะครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ผมพี่น้องครับว่าตัวนี้นะครับ แต่มันขายในกลุ่มอื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ ผมอันนี้ขายงัวคอกนะครับเนาะ ขายงัวบ้านๆเท่าเนี่ยครับพี่น้องครับภายในไฮในหน้านะครับ ผม ราคา60,000นะครับ บอกเบอร์โทรนะครับ ผมให้ เบอร์โทรติดต่อ
เอาเบอร์โทร เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรบ่าวท๊อฟเนาะ
มาทอไปก่อน
ครับผมพี่น้องครับเบอร์โทรเดี๋ยวบ่าวท๊อฟ สิบอกให้พี่น้องนะครับ ผม สำหรับเบอร์โทรนะครับ ผมพี่น้อง098นะครับ191นะครับ ผม0757นะครับ ผม เดี๋ยวโทรมาได้นะครับ ผมเดี๋ยวบ่าวท๊อฟสิให้คุยกับอ้ายเพิ่นนะครับ ผมพี่น้องครับ นี่นะครับ ผม ราคานี่บอถือว่าบอแพงนะครับ พี่น้อง ราคาแบบ สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะอันนี้ไป ต่อยอดได้นะครับ ผม
ประมาณ2 เดือนเนี่ยผ่านรอบประมาณ2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนนะครับ ผม
ประมาณ
สามารถ นำไปเลี้ยงแล้วก็ไปผสมตัวใหญ่ได้เนาะ
ให้ลูกงามตัวนี้
งัวพันธุ์ ให้ลูกงามนะครับ ผมลูกมันเพิ่นว่าขายไป90,000นะครับ ผม กินหญ้าดีเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหญ้าเนาะครับเนาะ อันนี้เขาเลี้ยงหญ้าไปได้ครับนี่เกี่ยวหากิน
หาธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเนาะ
มีธรรมชาติบ่มีหัวอาหารบ่มีห้ำ
โอ้นี่นะครับ ผม บ่แม่นงัวเลี้ยงหัวอาหารนะครับ เด้อนี่ครับ หญ้ากับเพิ่นน่าจะเกี่ยวให้กินอยู่ดอกเนาะ นี่นะครับ
หางเห็นลากดิ
หางยาวนะครับ ผม นะผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ตามเบอร์โทรที่ให้ในคลิปนั่นแหละครับ ผม คลิปนี้ จะลาพี่น้องไปก่อนครับ นะเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของงัวเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะตกลงราคา60,000เนาะครับเนาะ
60,000ต่อรองได้
60,000ต่อรองได้ พิกัดเฮาอยู่ไสนี่ครับพิกัด
มุกดาหาร
มุกดาหารนะครับ ผมงัวทั้งมุกดาหารเนาะครับเนาะ อ่ะ
ลองเปิดมือแรกเทื่อแรก
เปิดเทอแรกนะครับ เป็นไงคือขายครับไอ้
ว่ามันขี้คร้านเลี้ยงนี่แหละ
<laughs> ขี้ขาดอย่างเอาให้เพิ่น
ขายลูกมันไปแล้วก็จะเอาแม่นไว้นะขายลูกมันไปแล้ว
กำลังมันเนาะ นะครับ ผมพี่น้อง อ่ะวันนี้คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ สนใจโทรมาครับพี่น้อง สวัสดีครับ